วันนี้วันอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคม 2565 นะครับ และคนทำคลิปมาเปิดคลิปที่สนามฟุตบอล บ่อปลา ตั้งอยู่ที่ลำปางนะครับ ได้มาติดตามน้องๆ นะครับ ทีมน้องไตเติ้ลได้มาแข่งขันฟุตบอลที่นี่เลยครับ ซึ่งทีมหริภุญชัยลำพูน พบกับทีมเคหะลำปางนะครับ วันนี้ก็ได้ติดตามน้องๆ มาชม น้องไตเติ้ลยังไม่ได้ลงนะครับ สนามตั้งอยู่ตำบลพระบาท อำเภอเมืองลำปางนะครับ ทีมหริภุญชัยก็นำทีมโดยโค้ชคิด เดี๋ยวผมจะไปดูรอบๆ สนามนะครับ น้องๆ ไม่เกิน 11 ขวบนะครับ นี่ก็ได้มาจากลำพูน มาแข่งที่ลำปางเลยนะครับ เดินทางมาจากลำพูน โอ้ เข้าซอง มาดูข้างสนามครับ ผู้ปกครองมาเชียร์ ครับรอบสนาม นี่ครับ ก็ขนกองเชียร์จากลำพูนมาเพียบ นี่ กองเชียร์ โอ้พ่อแอมบอกทาแป้งก่อน ครับ <laughs> มาดูน้องๆข้างสนาม นี่ ถ่ายคลิปหน่อย มาจากไหนเอ่ยตาก ยิ้มยิ้มยิ้ม เออมาจากตากเลยเนาะ ทีมโอ้ บินตรงมาจาก ตาก มาถึงลำปางเลย น้องๆ <laughs> ฝากติดตามด้วยนะ เล็กเล็กคนทำคลิป
ชื่ออะไรครับ
เล็กคนทำคลิป
เล็กคนทำคลิป
เล็กเล็ก ครับ มาจากจังหวัดตากเลยนะครับ นู่น ครับมีหลายรุ่นนะครับมาแข่ง ตอนนี้พักครึ่งนะครับ
เดิน ไปแล้วมองหน้าเขาอันนั้นใช่เสื้อ
โค้ชติวเข้มเลยพักครึ่ง วันนี้ทีมลำพูนเจอทีมแข็งเลย นะครับ เชิญ นี่คือทีมเคหะลำปาง น้อง หมดครึ่งแรกละ เดี๋ยวจะแข่งครึ่งหลังต่อ บรรยากาศรอบๆ ตัวเล็ก เติ้ลมา เดี๋ยวจะปิดคลิปไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปนั่งชมฟุตบอลในครึ่งหลัง บ๊ายบายก่อนไตเติ้ล